สวัสดีนักเรียน MEP นะครับ ชั้นป .4 นะครับ วันนี้มาในเรื่องของใบของพืชแล้วนะครับ ในวันที่ 15 กันยายน 2564 นะครับ เราก็ เรียนในเรื่องของรากไปแล้วนะครับ ในคาบที่ผ่านมาเนาะ ในคาบนี้จะเป็นเรื่องของใบของพืชนะครับทำหน้าที่อะไร ทบทวนความรู้เดิมนะครับ ในบทนี้เราก็จะเรียนในส่วนของรากเนาะลำต้น ซึ่ง2อย่างเนี่ยเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเรียนในเรื่องของใบและก็ดอกนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืชเนาะว่าส่วนต่างๆเหล่านี้มีหน้าที่อะไรสำหรับพืชนะครับ จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ เขาก็นำต้นไม้หนึ่งต้นเนาะชื่อว่าต้นอะไรใครจำได้บ้างเนี่ย เป็นต้นเทียนนะครับนำต้นเทียนเนี่ยไปจุ่มในน้ำที่มีสีแดง ผลที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น เราก็จะค่อยๆเห็นต้นเทียนเนี่ยดูดน้ำสีแดงขึ้นไปเนาะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรานำต้นเทียนเนี่ยมาผ่า แล้วก็ ส่อง ด้วยแว่นขยายนะครับดูทั้งแนวขวางและก็แนวตัด สิ่งที่เราเจอ เราก็จะเห็นน้ำสีแดง เนี่ยมันดูดไปทั้งสีเลยเอาไปทั้งสีแดงเนี่ยดูดเข้าไปหมดเลยทั้งน้ำทั้งสีเข้าไปในส่วนของ ลำต้นและก็รากของต้นเทียน ไม่ว่าจะเป็นรากหรือลำต้นต่างมีสีแดงนะครับดูดเข้าไปได้ ดังนั้นเราจึงสรุปเนาะเป็นข้อสรุปได้ว่าตามภาพนี้เลยนะครับหน้าที่ของราก นะครับรากตรงนี้จะมีหน้าที่ในการดูดน้ำและก็ดูดแร่ธาตุนะครับ ดูดน้ำและแร่ธาตุเป็นหลักเลยหน้าที่ของมันเนาะ รู้ได้ยังไงล่ะมันดูดจริงไหมก็ดูจากการทดลองครับน้ำสีแดงมันซึมผ่านเข้าไปในรากได้ เราก็จะเห็นรากเป็นสีแดงหลังจากนั้นพอน้ำแล้วก็ แร่ธาตุต่างๆถูกดูดซึมไปยังรากแล้วต่อไปมันก็จะขับเคลื่อนไปยังลำต้นนั่นเองครับ สังเกตได้จากอะไรแล้วก็ผ่าต้นเทียนดูแล้วก็จะเห็นสีแดงอยู่ในลำต้นของต้นเทียนดังนั้นลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงน้ำ ลำเลียงน้ำและก็แร่ธาตุด้วย แล้วลำเลียงไปไหนล่ะ มันจะถูกลำเลียงไปยังใบซึ่งวันนี้เราก็จะไปเรียนรู้ว่าใบเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรกันแน่นะครับ สำหรับพลังงานในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของใบพืชทำหน้าที่อะไรนะครับ ครูก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับ ตรงที่ด้านบนหัวกระดาษนะครับ เป็นวันที่ 15 เนาะ 15 กันยายนนะครับ มี 2 แผ่นด้วยกันวันนี้นะครับ แล้วเราจะไปเอาคำตอบมาจากไหนก็เช่นเดิมนะครับ เราจะไปยัง YouTube เนาะใช้คลิปของสสวท เช่นเดิมนะครับ ไปพิมพ์ในช่องค้นหาเลยก็ได้ว่าใบของพืชทำหน้าที่อะไร แต่ถ้าง่ายกว่านั้นก็เช่นเดิม ด้านล่างคลิปที่ครูกำลังพูดอยู่นะครับ ครูก็ใส่ link เนื้อหาไว้ให้แล้วนะครับ นักเรียนก็ เลื่อนลงไปคลิกได้ก็จะเจอเลยนะครับ ใครเป็นมือถือก็ไปกดที่สามเหลี่ยมนะครับ ก็จะเจอ link เข้าเรียนเนาะก็จะไปเรียนของสสวท อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่นักเรียนจะได้คำตอบมาตอบในใบงานนะครับ สำหรับวันนี้อีกหนึ่งอย่างเนาะเน้นย้ำนะครับ วันนี้มีการสอบเก็บคะแนนด้วยนะครับ นอกจากที่นักเรียนจะทำใบงานเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องทำการ สอบเก็บคะแนนด้วยนะครับ เป็นเรื่องของหน้าที่และก็รากของลำต้นนะครับครูจะสอบบ่อยหน่อยเนาะเพราะว่านักเรียนจะได้ไม่ต้องหนักมากตอนสอบปลายภาคนะครับ เป็นคะแนนช่วยนักเรียนนะครับ เรียนจบปุ๊บก็สอบเลยอย่างเงี้ยครับ นักเรียนเข้าสอบผ่าน link นี้นะครับ มันยาวเนาะนักเรียนเลื่อนลงมาใต้คลิปที่ครูกำลังพูดนะครับ ครูก็จะใส่ link ไว้ให้นะครับ เป็น link สอบนะครับ นักเรียนก็คลิกเข้าไปสอบให้เรียบร้อยนะครับ เป็นข้อสอบถ้าใครเป็นมือถือนะครับ ก็ไปที่สามเหลี่ยมเนาะเลื่อนลงมาก็จะเจอ link สอบเช่นเดียวกันครับ ข้อสอบวันนี้เป็นเรื่องของรากพืชนะครับ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลขที่นะครับ ตอบคำตอบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วกด submit หรือว่ากดส่งนะครับ แล้วก็ไป view score ด้วยนะครับ กดส่งเสร็จแล้วอย่าลืม view score นะ ไปดูคะแนนตัวเองนะครับ ว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยข้อไหนเราตอบผิดนะ เราจะไม่ตอบผิดซ้ำอีกแล้วเนาะในรอบของปลายภาคนะครับ ดังนั้นอย่าลืมไปดูเฉลยด้วยนะ ข้อนี้ตอบอะไรเราผิดเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าข้อสอบปลายภาคครูก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละ เราจะได้ทำได้นะครับสำหรับวิทยาศาสตร์ของ MEP ป.4 วันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ